สวัสดีค่ะ พบกับมาแชร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามี 5 เทคนิคทำให้ผู้ชายหลงใหลคลั่งไคล้จนไม่คิดมองใครอีกเลย หลายคนเข้าใจผิด คิดหาเหตุผลที่ตัวเองยังโสด หรือถูกแฟนนอกใจนะคะ เป็นเพราะรูปร่างหน้าตาที่ไม่ได้สวยเหมือนใคร หลายคนจึงเลือกที่จะไปทำศัลยกรรมนะคะ เพื่อให้ตัวเองดูดี ดูสวยขึ้น ไม่ใช่ว่าการที่เราดูสวยขึ้นจะไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกนะคะ แต่ถ้าต้องสวยขึ้น เพราะอยากให้มีคนมารัก อย่าทำเลยดีกว่าค่ะ เพราะไม่มีอะไรการันตีได้ว่าความสวยจะมีความสุขในชีวิตคู่นะคะ หน้าตาไม่ได้อยู่กับคุณไปตลอด แล้วจะทำยังไงให้ผู้ชายหลงรัก ซึ่งวันนี้มาแชร์จึงได้รวบรวมวิธีมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก่อนจะไปฟังกันนะคะ กด like กด share เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ เป็นผู้หญิงง่ายๆเข้าไว้ค่ะ ผู้หญิงง่ายๆในที่นี้หมายถึง ยิ้มง่าย อยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีค่ะ เข้าใจอะไรง่ายๆ เข้าถึงได้ค่ะ ให้เวลาที่คุยกันเขารู้สึกสบายใจ ยิ้มได้จนอยากคุยด้วยบ่อยๆนั่นเองค่ะ แล้วค่อยๆสานสัมพันธ์กันไป และข้อที่2นะคะ ทำตัวให้น่ามองค่ะ ไม่จำเป็นต้องสวยมาก แต่ต้องรู้จักทำตัวให้น่ามอง ดูแลตัวเองบ้างค่ะ เช็คเสื้อผ้าหน้าผมให้ดูดี ถ้าหุ่นดียิ่งจะได้เปรียบนะคะ ต้องทำให้เวลาเขามองมาที่คุณแล้ว สายตาสบายค่ะ ยิ่งคนที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ ถ้าไม่อยากให้แฟนไปมองผู้หญิงคนอื่น ก็ควรทำตัวให้ดูดีจนเขาไม่อยากมองใครอีกเลย และข้อที่3นะคะ อย่าพยายามค่ะ อย่าพยายามมากเกินไป จนดูฝืนขาดความเป็นธรรมชาตินะคะ ดูไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะคุณนั่นแหละที่จะเหนื่อย เชื่อเถอะว่าจะมีคนชอบคุณในแบบที่คุณเป็น ยกเว้นแต่ว่าคุณมีข้อเสียที่มากเกินรับได้นะคะ อันนั้นก็ต้องปรับกันไปค่ะ ข้อที่4ค่ะ อย่าดูถูกตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองดีไม่พอค่ะ สู้คนอื่นไม่ได้ ไม่คู่ควรที่จะมีคนมารักนะคะ คุณต้องมั่นใจเข้าไว้ค่ะ หาจุดขายของตัวเองให้เจอ ทุกคนต่างมีข้อดีและข้อเสียกันทั้งนั้นนะคะ เขาอาจจะรักที่คุณเป็นคนขยัน เป็นคนทำอาหารอร่อย หรือเป็นคนสนุก ถ้าอยากให้มีคนมารักคุณ คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับ และรักในตัวเองให้มากๆก่อนนะคะ และข้อที่5ค่ะ เป็นผู้หญิงที่คิดบวก ลองเป็นผู้หญิงคิด 18 บวกบ้าง 20 บวกบ้างนะคะ การเป็นผู้หญิงทะเลนนิดๆ ทะลึ่งหน่อยๆ เนี่ยแหละค่ะ จะทำให้คุณดูน่าสนใจ น่าค้นหา และดูดีมีเสน่ห์ขึ้นได้นะคะ แต่อย่ามากมายจนกลายเป็นดูเหมือนว่า คุณจะเป็นคนก้านโลกนะคะ เอาแค่พอกรุบกริบก็พอค่ะ และนี่ก็คือวิธีที่จะทำให้คนสวยต้องหมองเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูนะคะ รับรองว่าอีกไม่นานต้องมีคนมาขายขนมจีบคุณอย่างแน่นอนนะคะ และต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก beauty.com ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ